สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ ส่งงานนะครับ กับ Honda City นะครับ ไฟหรี่ครับ อ่า ลูกค้านะครับ จากหลอดเดิมไฮโดรเจนสีเหลืองนะครับ ปรับเปลี่ยนเป็นชุด Bi-LED Laser นะครับ ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ Phoenix Pro Max นะครับพร้อมวงแหวน แอล อี ดี นะครับ ตัวตาสีนะครับ เป็น Devil Eye ตาสีน้ำเงินครับ เปิดไฟต่ำครับ อ่า เมื่อเปิดไฟหน้านะครับ ตัว Devil Eye จะตัดการทำงานทันทีนะครับ สูงครับ Bi-LED นะครับ สูงต่ำในตัวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูแสงนะครับ หลังจากปรับเปลี่ยนชุดโปรเจคเตอร์นะครับ อ่า อันนี้นะครับ เส้น cut off นะครับ คมๆเลยครับ เดี๋ยวลองดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ ดูครับ อันนี้สว่างแน่นอนนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากอัปเกรดความสว่างนะครับ จากหลอดเดิมนะครับ สีเหลืองไม่สว่างนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ